ตึงๆไว้ก่อนเด้อพอมา
เอา ค่อยๆเลื่อนไป เอาเลยนี่ เอา ติดวะเนาะ ติดป่ะพ่อ ลากขึ้นไปเถียงบ่
ลากหุ่นหาม
พอได้สตาร์ท
ว่าอะไรมาแล้วก่อน ลูกเคยมันไปสร้างมันเข้าไปบ้านเขา
เอาขึ้นถอยไปไกลแต่
คนละอ้วนคนละ ขอเอาหนาหลังนี่ เอา อย่าเชื่อใจ
เฮ้อ บึงได้เลยจี
เออบึงเนี่ยบ่เห็นฮอด
เลิกขนาดได้จี
บ่เห็นฮอดกับมอมแล้วที่เม็ดกลัว เดี๋ยวก็เขาใส่มันโคตร ที่แต่ก็พอเขานี่ พอเขาไม่ลูกเคยว่าไปให้พอเขา
มาอย่ามา
พอ
พอพู มัดกันส้นเลย
รถมัน เดี๋ยวพ่อเบื่อเดี๋ยวยากยากเลย
นะครับ ค่อยๆไป เลยครับ พร้อมแล้ว
เอา ค่อยไป ไปไว้ลายกับบ่ติดมันสิบ่ซัก
ไป ค่อยๆ กำลังตึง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  โอเค อ้าว ไปเลยครับ <laughs> เวียงโอ้โอ้ <laughs> ล็อกไว้ล็อกพวงมาลัยตรงนี่เนี่ย ไกลแล้วไกลแล้วล็อกล้อตรงเลยพ่อ ไม่ต้องหมุนเลยมันตรงอย่างเดียวเลยตอนนี้ เขาเห็นอย่างวะนี่ แน่นเล่นวะ
โอ้ย
หัวนมแพงบ่พ่อตัวหนึ่ง
ฮะ
แพงบ่
ตัวละหมื่นกว่า
ตัวละหมื่นกว่าบาทบ่
50,000กว่า
50,000กว่าจะสี่ตัวเนี่ย
ตก50,000กว่าซื้อมาตัวละ12,000
ตกตัวละ12,000
ตัวนี้มันสิ มีอาหาร6-7 เดือนแล้ว ซื้อมาตัวยังนี่เหรอยัง
น้อยๆเราซื้อมา
อ๋อตอนนี้มันตัวใหญ่แล้วตัวได้ปีแล้วไปซื้อมาได้ปีแล้ว
แปดปีแล้ว
แพ้ปีแล้ว
แต่ว่าก็ใหญ่ไว้อยู่ได้พอ
6-7 เดือนไงบ่
ใหญ่ใหญ่ผมเบิ่งใน
ใหญ่
ว่าพอบ่อยู่นี่พอคือว่าบ่ไปบ่มา
วืดๆอยู่เลย โอ้ยใหญ่ตัวนี้ผมบอกว่าเอามาน้อยๆซับนี่แม่เพียงหัวเขานี่แม่
โอ้แม่นบ่
แข็งยังแข็งยังอยู่นี่แม่อันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้
เขาก็สิได้นี่ล่ะผู้ใดอยากผสมพันธุ์กับมานี่ล่ะครับ
อันต้องทักษิณต้องทักษิณ ทักษิณ
บ้าน การผสมพันธุ์คนกับงัวนี่มันสิไปง่าย
แม่นหยัง
คนนี่สองขา
เออ
งัวนี่มันสิหายนม
เออ
งัวนี่สิไปจังสิไป
อันนี้มันสิผสมง่าย
เอา
ไปลูกขาบ้านได้พ่อ
ครับครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อ
พ่อนี่มัน
ครับครับ
ไอ้เสาร์อาทิตย์จังสิออกมาเด้อ
แล้วที่นามัน
นี่แหละเสาร์อาทิตย์สิฮอดนี่มื้อนี้วันหยังนี่
มื้อนี้วันอังคาร
วันเนียงข้านพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีก4
น่าเด้อ
มหามื้อพุ่นละ
เออเดี๋ยวล่ะจังสิโทรบอกไอ้ไหมเนี่ย
เออ
ครับ
กินข้าวพี่
วันเสาร์
โอเคครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับเดี๋ยวพ่อโทรบอกเด้อครับ
ครับผม ไป
อาจารย์ไปพ่อกันเฮียนไม่สู้เด้อ ผมสิไปเอาปลาแค่ไหนท้าจอยก่อน
แม่น
เอาไปน้ำกันเดี๋ยว
ไปน้ำกันนั่นละ
การนี่ละเราเอามอไซค์ รถจอ
มาเอาเขาไปให้แม่พ่อ
เออ
นี่
พวก
เศร้าเราลืม
เขาไปใช้ปฏิบัติอีกล่ะ
เอาไปน้ำใดหาน้ำมันดี
ไปย่ำไหนหาย่ำนั่น ผมมีน่าสิใส่ให้กินเราได้ขายของเนี่ยดิพ่อนะ
เออ
ก็ไปขายจะกองเขาเด้อ
ขึ้นเอานี่กองไม้ด้วยตัวนี้ กองไม้เยี่ยมด้วยตัวนี้
มือเคลื่อนออกมาอีกก้อนหนึ่งกันบ่
แมนมาสองกองนี่
เอาจะไปเบิ่งเอาไปกองไหน
แมนบ่
เออไปกองสาร ได้
กับมือเสาห้องไปส่งเขาเพิ่นเก่าไปแล้ว
ไป
แม่ไปแล้วโอเคครับ
แม่ล่ำพิษ
ฮะ
แม่ล่ำพิษ
น้ำเพชรไปแล้วพ่อเด้อ
แม่ล่ำพิษแม่ล่ำพิษ